สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซนคอมเมนต์นะสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะนำเสนอเกี่ยวกับคอมเมนต์ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลตุรกีแฟนวอลเลย์บอลสโมสร Sariyer Belediyespor นะครับซึ่งคอมเมนต์ความคิดเห็นเนี่ยก็จะเป็นหลังเกมที่ Sariyer เนี่ยบุกไปแพ้แมตช์กรุ๊ปซิกอต้านะครับแพ้ไปด้วยสกอร์3-0 เซตนะครับก็ต้องบอกว่าแมตช์นี้เนี่ยทีม Sariyer เนี่ยก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าน้องบุ๋มบิ๋มเนี่ยก็ทำไปได้4แต้มแล้วก็น้องเพียวอัจฉราพรเนี่ยก็ทำไปได้11แต้มซึ่งเป็นคะแนนสูงสุดของ Sariyer ในแมตช์นี้นะครับซึ่งคอมเมนต์ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอล Sariyer ที่แอดมินไปหาได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเวลาเกมแพ้เนี่ยคอมเมนต์จะน้อยมากนะครับแต่ว่าแอดมินก็พยายามจะไปหามานะครับก็มีอยู่ประมาณ10กว่าคอมเมนต์นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โดยคอมเมนต์แรกของแฟนวอลเลย์บอลตุรกีเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้บอลแรกเราเปิดไม่ได้เลยเสิร์ฟเสียก็เยอะด้วยผิดกับทีมแมตช์กรุ๊ปที่เขาดีทุกอย่างจริงๆคอมเมนต์ต่อมานะครับชัชชุอรเธอตีบอลได้ดีเลยนะ แต่เหมือนจะไม่ค่อยเข้าใจกับมือเซตของเราสักเท่าไหร่ คอมเมนต์ต่อมานะครับมือเซตทีมเราวันนี้ ดูเธอไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ฉันก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนต่อไป คอมเมนต์ต่อมานะครับวันนี้ระบบทีมเราไม่ดีเอาซะเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับล้มแล้วลุกขึ้นมาต่อสู้นะทุกคน วันนี้ไม่ใช่วันของเรากลับมาแก้ไขจุดบกพร่องกันต่อไป คอมเมนต์ต่อมานะครับอัจฉราพรเล่นได้ตามมาตรฐานของเธอได้ดี คอมเมนต์ต่อมานะครับฉันบอกทุกครั้งว่าเราขาดความหลากหลายในของการเล่นโค้ชแก้สักทีเถอะ คอมเมนต์ต่อมานะครับวันนี้ฉันคิดว่าอัจฉราพรทำได้ดีสุดของทีมเราแล้วแต่ก็นั่นแหละถ้าฟอร์มทั้งทีมเราไม่มาโอกาสชนะก็น้อยจริงๆคอมเมนต์ต่อมานะครับวันนี้เป็นอะไรกันไปหมดเนี่ยเล่นไม่ออกกันเลย เราควรจะมีแต้ม ในเกมนี้นะ และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งเพียวและบุ๋มบิ๋มต่อไป จาก FC จากเมืองไทย และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลตุรกีแฟนวอลเลย์บอลสโมสร Sariyer ที่แอดมินไปหามาได้ซึ่งต้องบอกว่าโปรแกรมนัดถัดไปเนี่ย Sariyer เนี่ยจะกลับไปเล่นในบ้านนะครับพบกับเติร์กฮาวายยอรารีนะครับในวันที่20เนาะก็เวลาเที่ยงคืน30นาทีหรือว่าคืนวันที่19นะ ก็แอดมินเนี่ยก็จะพยายามไปหาคอมเมนต์มาให้ต่อนะครับซึ่งต้องขออภัยนะครับวันนี้แอดมินเนี่ยมีอาการเจ็บคอนิดหน่อยนะครับก็อาจจะมีเสียงที่แหบๆบ้างก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ